สำหรับใครที่มาเห็นโพสต์นี้นะครับผมอย่าลืมกดใจคอมเมนต์นะครับผมส่งผมไป 200,000 Subscriber นะครับผมนะก็ใครที่ กดหรือว่าคอมเมนต์แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับผมนะก็ทุกคลิปผมตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะใจดีกับผมนะครับก็หัวใจนะครับผมคนดูดูเยอะนะครับแต่ว่าส่วนมากแบบคนจะไม่ค่อยแบบกดหัวใจให้นะครับผมก็แค่กดหัวใจให้นะก็กดหัวใจให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เม้นต์นะครับส่งผมไป 200,000 Subscriber นะครับผมก็อยากจะมี 200,000 Subscriber ภายในปีนี้นะครับผมอีกไม่กี่พันอีกไม่กี่พัน follow นะครับผมก็ จะครบ 200,000 แล้วครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่มา รับชมรับฟังกันทุกคนด้วยนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสครับผมสวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะครับ